ตอนถึงที่หมายแล้ว สายตาของฟ้านเสียนมองข้ามต้นไม้ข้างทางไป หลังต้นไม้เป็นทุ่งกว้างสุดสายตา ที่ห่างไปแว่วเสียงน้ำไหลเชี่ยวไกลออกไปเป็นโรงงานขนาดใหญ่ ที่นั่นมีกลุ่มควันลอยขึ้นแต่มิใช่ควันไฟจากการหุงหาอาหารของชาวไร่ชาวนา หากเป็นควันดำซึ่งมีกลิ่นอันคุ้นเคยชนิดหนึ่ง หรือว่าเป็นเตาถลุงเหล็ก ชาวบ้านบนพื้นที่อันกว้างใหญ่ไพศาลนี้ถูกราชสำนักกะเกณฑ์เข้าทำงานในท้องพระคลังให้ค่าแรงมากกว่าปลูกข้าวดังนั้นความคิดทำกสิกรรมจึงเจือจางลง บนท้องทุ่งอันกว้างขวางปรากฏหญ้าคากับต้นข้าวผสมปนเปกัน ฟ้านเสียนสูดลมหายใจคำหนึ่งอย่างสูดได้อากาศอันบริสุทธิ์ค่อยคลายใจลง ดูท่ามลภาวะในที่นี้ไม่ได้เลวร้ายตามที่ตนเองคาดการไว้ แน่นอนที่ในเหมืองทองแดงเหมืองแร่ที่ไกลออกไปสิ่งแวดล้อมคงเลวร้ายกว่านี้มากนัก เมื่อมองดูภาพเบื้องหน้าความรู้สึกที่คล้ายหลุดพ้นไปเป็นเวลานานค่อยๆกลับคืนสู่ห้วงสมองเพียงแต่เกิดขึ้นอย่างอ่อนโยนไม่เชี่ยวกากรุนแรงถึงกับสร้างความเลื่อนลอยแก่มัน เมื่อเดือนเก้าของปีนี้มันก็รู้สึกว่าส่วนลึกของจิตใจตนเองต้องการบางสิ่งบางอย่างแต่จนแล้วจนรอดหาไม่พบ ไหถังซุกมือทั้งสองราวกับเฒ่าชราขมวดคิ้วพางดูใบหน้าอันงดงามที่หันออกนอกเบื้องหน้าต่าง ขุนนางหนุ่มที่เรืองอำนาจผู้นี้คิดอะไร นางดูออกว่าฟ้านเสียนในวันนี้จิตใจไม่อยู่กับตัวจึงยิ้มพางกล่าวว่าความรู้สึกเป็นอย่างไร ฟ้านเสียนกล่าวเสียงราบเรียบว่าคำพูดนี้สมควรเป็นข้าพเจ้าทำท่าน ไหถังยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่านับเป็นภาพที่ยากจะพบพานคิดไม่ถึงว่าท้องพระคลังของรัชชิ่งจะใหญ่โตถึงเพียงนี้วัตถุที่เห็นเมื่อก่อนหน้านี้ข้าพเจ้าแทบเรียกชื่อไม่ถูก ฟ้านเสียนกล่าวว่าชมดูก็ชมดูไป คาดว่าท่านไม่มีปัญญากระทำซ้ำขึ้นมาไหถังตาทอประกายพิสดารถามว่าท่านมีความเชื่อมั่นต่อท้องพระคลังถึงเพียงนี้หรือ ฟ้านเสียนงงงันวูบจากนั้นกล่าวตอบว่ามิใช่เชื่อมั่นต่อท้องพระคลังแต่สิ่งเหล่านี้ไม่สมควรปรากฏขึ้นในโลกใบนี้ท่านเพียงดูจากเปลือกนอกก็สามารถทำซ้ำขึ้นมาคงพบเห็นผีสางแล้ว ไหถังไม่ทราบนึกได้อันใดต้องนิ่งเงียบงันไปชั่วครู่จึงกล่าวคนในท้องพระคลังตอนนี้ล้วนเป็นคนสนิทของทางแดนสิ้นหยางท่านคิดรับช่วงอย่างไร ฟ้านเสียนเลิกคิ้วขึ้นใบหน้าปรากฏรอยยิ้มน้อยๆกล่าวว่าไม่ว่าเป็นคนของผู้ใดตอนนี้ล้วนเป็นคนของข้าพเจ้า ไห่ถังกวาดมองมันอย่างเคลือบแคลงสงสัยถามว่าท่านคิดเข็นฆ่าฝ่ายตรงข้ามจนตกตายไปข้างหนึ่งหรือ ฟ้านเสียนสงบเยือกเย็นลงกล่าวเสียงหนักๆว่าคำถามของท่านนี้คล้ายกับถามช้าเกินไป ไห่ถังขมวดคิ้วแนบแน่นกล่าวว่าข้าพเจ้าเชื่อว่าจ้างหมู่แม่ยายของท่านมิใช่คนเลอะเลือนโง่งมสังเกตสภาพการเป็นปัจจุบันไม่ออกตามเหตุผลแล้วไม่ว่าเป็นท่านหรือเป็นนางล้วนมีความต้องการเปิดฉากเจรจากันใหม่ มิหนำซ้ำภายใต้ผลประโยชน์ซึ่งหน้าท่านแตกหักกับนางคล้ายเป็นเรื่องที่ทั้งสองฝ่ายไม่ต้องการเห็นยิ้มอย่างก่อกิ้งกล่าวว่าวางใจเถอะข้าพเจ้าจะไม่จับมือกับจ้างหมู่ข่มเหงบุตรกำพร้ามารดาไม้ทางเหนือ ไห่ถังนิ่งเงียบงันไม่ทราบว่านางเชื่อหรือไม่ฟ้านเสียนไม่เป็นห่วงท่าทีของแคว้นเป่ยฉีจะอย่างไรตราบใดที่ท้องพระคลังยังคงอยู่ชาวเป่ยฉีก็ต้องพึ่งพาตนเองส่วนคำพูดของไห่ถังเมื่อก่อนหน้านี้มิใช่ไม่มีเหตุผลในสายตาของผู้สันทัดจัดเจนในทางการเมืองภายใต้ผลประโยชน์อันมหาศาลไม่ว่าก่อนหน้านี้มีความแค้นอันใดล้วนละทิ้งได้ โดยเฉพาะระหว่างฟ้านเสียนกับจางกงจู ยังมีสารหล่อรื่นเช่นหลินวันเอ๋อขั้นอยู่ตรงกลางในสายตาของชนชาวโลกขอเพียงจางกงจูยอมอ่อนข้อฟ้านเสียนก็ไม่มีเหตุผลที่ไม่ยอมรับการเจรจาสงบศึกซึ่งความจริงจางกงจูยอมอ่อนข้อแล้วหลังเหตุการณ์รอบสังหารที่เขาซังชานพบความล้มเหลวสตรีสูงศักดิ์ที่งดงามที่สุดของรัชชิ่งรับรู้ถึงขุมกำลังอันกล้าแข็งของฟ้านเสียน เคยส่งหนังสือมาหลายฉบับทำการทดลองอย่างเชิงดูเพียงแต่ฟ้านเสียนไม่ตอบรับเท่านั้น ฟ้านเสียนกล่าวโดยที่ยังไม่รั้งสายตากลับจากนอกรถว่า ขอปลอบใจท่านอีกครั้งจางกงจูยอมรับความจริงที่ข้าพเจ้ารับช่วงดูแลท้องพระคลังแล้วแต่ว่าข้าพเจ้าไม่สนใจ ไห่ถังเงยหน้าขึ้นเพ่งตาสุกใสจับจ้องที่แผ่นหลังของฟ้านเสียนไม่ทราบว่ามันไฉนปฏิเสธข้อเสนอปณีประนอมของทางแดนซินหยาง ฟ้านเสียนอธิบายบอกกล่าวเบาๆว่า นางต้องการส่วนแบ่งสามส่วนก็จะดำเนินการประสานให้ข้าพเจ้ารับช่วงดูแลท้องพระคลัง เงื่อนไขนี้ไม่โหดร้ายเกินไป ไห่ถังขมวดคิ้วเงียบงันชั่วขณะจึงกล่าวมิเพียงไม่โหดร้ายทั้งถือเป็นเงื่อนไขที่แสดงออกถึงความจริงใจ ความจริงแล้วโดยจุดยืนของต้าฉีเราอันจือท่านยิ่งแตกหักกับจางกงจูยิ่งเป็นผลดีต่อพวกเราแต่โดยจุดยืนของสหายข้าพเจ้าคิดน้อมเตือนท่านสักคำว่าหากสืบสาวถึงที่สุดอำนาจของท่านเป็นราชสำนักชิ่งหยิบยื่นแก่ท่านมิหนำซ้ำนางถึงอย่างไรเป็นจ้างหมู่ของท่านเงื่อนไขอันดีเช่นนี้ไม่มีเหตุผลที่ไม่ยอมรับ ฟานเสียนยิ้มเยาะตัวเองกล่าวว่าอย่างนั้นหรือแต่ข้าพเจ้าไม่ได้คาดคิดเช่นนี้อาจบางทีโดยเนื้อแท้แล้วข้าพเจ้าเห็นว่าเรื่องของท้องพระคลังข้าพเจ้าไม่ยินยอมให้ผู้ใดแย่งชิงกับข้าพเจ้า ไห่ถังไม่เข้าใจความคิดของมันจึงกล่าวเพราะเหตุใดหรือ ฟานเสียนยิ้มอย่างอ่อนโยนกล่าวว่านี่เป็นสมบัติที่มารดาเราทิ้งไว้ข้าพเจ้าไม่มีขีดความสามารถเท่ากับนางได้แต่เป็นยี่สี่โจลูกหลานล้างผลาญคนหนึ่ง แต่ก็ไม่อาจปล่อยให้ครอบครัวนี้พ่ายพินาศไปภายในรถเงียบสงบลง ผ่านไปเนิ่นนานไห่ถังค่อยกล่าวเบาๆว่าแต่ว่าท้องพระคลังในตอนนี้ถึงอย่างไรเป็นของราชสำนักชิ่ง ฟานเสียนกล่าวว่าราชสำนักเพียงเป็นสมมุติประการหนึ่ง อันใดเป็นราชสำนัก เป็นฮ่องเต้หรือ เป็นขุนนางหรือเป็นไทเฮาหรือหรือว่าเป็นประชาราษฎร์สุดท้ายมันกล่าวว่าประเด็นอยู่ที่ราชสำนักนี้อยู่ในมือข้าพเจ้าจะเกิดผลประโยชน์สถานใด เงินเหล่านั้นถูกใช้ในวิธีทางไหนหากว่าราชสำนักใช้ผิดประเภทข้าพเจ้าก็จะใช้แทนราชสำนักแปลงสิ่งสมมุติเป็นประชาราษฎร์ไห่ถังยิ้มพลางกล่าวว่าท่านคิดประพฤติตนเป็นผู้ทรงคุณธรรมอีกแล้ว ฟานเสียนยิ้มพลางกล่าวว่าข้าพเจ้าเคยบอกต่อเอียนปิงบินว่าหากประพฤติตนเป็นผู้ทรงคุณธรรมเป็นครั้งคราว จะมีส่วนเสริมบำรุงต่อทางจิตใจของตัวเองอย่างยิ่ง หลังจากหยิบยื่นยาลูกกรแก่ไหถังช่วยให้นางจิตใจสงบโดยเปิดเผยว่าระหว่างตนเองกับจางกงจูเคยเจรจารับมาก่อนฟานเสียนก็นิ่งเงียบงันไป มันมองดูสภาพนอกรถทั้งกังหันน้ำที่ริมน้ำเสียงเครื่องยนต์ในโรงงานควันดำที่พวยพุ่งจากเตาที่ห่างไปล้วนแล้วแต่ปลุกกระตุ้นความต้องการที่บอกไม่ถูกในใจมันขึ้นมา ใต้เท้าถึงแล้วซุ้มเสียงอันอ่อนน้อมของเจ้าหน้าที่กิจการขนถ่ายของท้องพระคลังปลุกฟ้านเสียนตื่นจากภวังค์ห้วงความคิดหลังจากเหลียวดูหญิงสาวภายในรถทั้งสองนางค่อยทราบว่ามาถึงที่ทำการของกิจการขนถ่ายของท้องพระคลังแล้ว จึงรีบจัดแจงเสื้อผ้าเปิดประตูรถกระโดดลงไป เป็นกระโดดลงไปมิใช่ก้าวลงจากรถอย่างแช่มช้าเนิบนาบตามแบบฉบับขุนนางผู้หนึ่ง ความเคลื่อนไหวนี้สะท้อนความตื่นเต้นลิงโรดในใจของฟ่านเสียนออกมา ในที่สุดมาถึงท้องพระคลังมาถึงสถานที่ซึ่งมารดาก่อร่างสร้างตัวอย่างนั้นไหนเลยรักษาความสงบเยือกเย็นเช่นยามปกติได้เมื่อสองเท้าเหยียบลงบนพื้นอันแข็งกระด้างฟ่านเสียนค่อยหยีตาลงสำรวจดูสภาพรอบข้างพบว่าที่ข้างถนนเป็นที่ทำการธรรมดาแห่งหนึ่งไม่ได้มีสภาพก้าวกระโดดตามที่ตนเองนึกภาพวาดไว้บนท้องถนนค่อนข้างเงียบเหงา ถึงแม้สิ่งปลูกสร้างโดยรอบยังใหม่หมดจดแต่ก็ไม่คล้ายเป็นโรงงาน ขุนนางของกิจการขนถ่ายซึ่งชักนำมันมาจากเมืองซูโจวคล้ายพบเห็นสภาพของขุนนางที่เดินทางมาจากมหานครรับตำแหน่งจนชาชินจึงอธิบายว่าโรงงานทั้งสามอยู่ห่างไกลจากที่ทำการวันนี้ใต้เท้าหยุดพักผ่อนก่อนพรุ่งนี้ค่อยไปตรวจงานเถอะ ฟ่านเสียนบังเกิดความผิดหวังความจริงตั้งใจว่าวันนี้จะทดลองเป่าแก้วถักทอผ้าฝ้ายสัมผัสมือกับแรงงานทั้งหลายคิดไม่ถึงยังต้องรออีกวันหนึ่ง ประตูที่ทำการเปิดอ้ากว้างขุนนางประจำกิจการขนถ่ายของท้องพระคลังตลอดจนกองกำลังป้องกันทั้งฝ่ายทหารและสำนักตรวจสอบตั้งแถวสองแถวต้อนรับการมาของใต้เท้าผู้แทนพระองค์ ฟ่านเสียนเดินเข้าไปก่อนเกาตานำพยัคฆ์พิทักษ์หลายนายติดตามอยู่ด้านหลังผู้มานับร้อยคนได้รับการจัดสรรที่พักดูเหมือนว่าเป็นประสิทธิผลของกิจการขนถ่ายของท้องพระคลัง อย่างรวดเร็วฉับไวไห่ถังกับซือซือย่อมถูกชักนำไปยังตึกหลังรวมทั้งหญิงรับใช้ที่ซื้อมาใหม่อีกหลายนาง ตึกที่ทำการที่เงียบเหงาพันคึกคักคึกคืนขึ้นมาขุนนางทั้งหลายหลังจากคำนับต่อฟ่านเสียนทั้งหมดก็แยกย้ายนั่งลงตามลำดับ รอรับฟังโอวาทของฟ่านเสียน ฟ่านเสียนไม่คุ้นเคยกับสภาพของท้องพระคลังมิหนำซ้ำนี่เป็นครั้งแรกที่มันนั่งสั่งการจึงเกิดความรู้สึกแปลกประหลาดบอกใบ้ให้สุวรรณเมากล่าววาจาไร้สาระแทนตนเองหลายคำจากนั้นให้ทั้งหมดแยกย้ายไปพักผ่อน รอถึงวันพรุ่งนี้ค่อยเปิดที่ทำการ หลังจากกลับถึงตึกหลังฟ่านเสียนไม่ทันทำความคุ้นเคยกับที่พักของตนเองก็เรียกตัวคนของสำนักตรวจสอบประจำท้องพระคลังออกมา คนผู้นี้มีอายุสี่สิบเศษแต่ผมเผ้าขาวดอกเดาแล้วดูท่างานป้องกันท้องพระคลังสิ้นเปลืองเรี่ยวแรงสมาธิอย่างมาก ฟ่านเสียนบอกใบ้ให้อีกฝ่ายนั่งลงทั้งไม่กล่าววาจาไร้สาระหากบอกตรงๆว่าบอกเล่าสภาพการมาคนของสำนักตรวจสอบผู้นี้สังกัดตึกที่สี่นับตั้งแต่ฤดูใบไม้ร่วงปีก่อนก็ได้รับจดหมายรับจากเอียนเย่อไห่สองพ่อลูกตะเตรียมการตั้งแต่แรกวันนี้เห็นฟ่านเสียนเอ่ยปากถามก็ควักล้วงสิ่งที่ตนเองร่วงรู้ออกมาจนหมดสิ้น มันย่อมทราบดีว่าฟ่านถีซือเพิ่งมาอย่างท้องพระคลังในท้องพระคลังไม่มีคนสนิทใดหากคิดควบคุมสถานการณ์โดยเร็วต้องหาตัวบุคคลที่ไว้วางใจคนหนึ่งขณะที่ตนเองเป็นคนของสำนักตรวจสอบเฉกเช่นหอเก๋งริมน้ำรับแสงจันทร์ก่อน ย่อมฉกฉวยโอกาสที่สวรรค์ประทานให้เอาไว้ฟ่านเสียนผงกศีรษะติดต่อกันคนของสำนักตรวจสอบผู้นี้ทำงานรวบรัดหมดสิ้นบรรยายสรุปภาพปัจจุบันของท้องพระคลังออกมาไม่ว่ากิจการของโรงงานทั้งสามเจ้าหน้าที่แต่ละฝักแต่ละฝ่ายล้วนบ่งบอกอย่างละเอียดฟ่านเสียนถามตรงๆว่าเหตุใดหลายปีนี้ท้องพระคลังจึงขาดทุนอย่างมากมาย มันขวัญกล้าบังอาจตั้งคำถามโดยไม่อ้อมค้อมไม่สนใจว่าอีกฝ่ายไม่สะดวกกับการตอบคำคนผู้นี้แซ่ซานนามต้ายามอยู่เบื้องหน้าฟ่านเสียนกลับไม่กล้าอุกอาจไป เจ้าหน้าที่ระดับร่างเช่นมันไหนเลยใช้คำพูดไม่กี่คำก็บอกเรื่องของท้องพระคลังได้อย่างชัดแจ้งหลังจากใคร่ครวญแล้วกล่าวว่าความจริงแล้วไม่ถือว่าขาดทุนเพียงแต่หลายปีมานี้รายได้ที่นำส่งไปยังมหานครลดลงหลายส่วน ฟ่านเสียนฝืนยิ้มพลางกล่าวว่าแม่ไก่ที่ให้กำเนิดไก่ทองไม่รู้จักหมดสิ้นตัวหนึ่งทำกำไรน้อยลงทุกปีถือว่าไม่มีข้อแตกต่างจากการขาดทุนไม่ทราบว่ารุ่นก่อนบริหารจัดการอย่างไร ผู้ดูแลรับผิดชอบกิจการขนถ่ายของท้องพระคลังคนก่อนเป็นถังทรงพี่ร่วมปู่เดียวกันของคนสนิทจางกงจูซึ่งคือหวังอี้เรียกว่าหวังว่างซูฟ่านเสียนรับมอบท้องพระคลังไม่ได้พบกับใต้เท้าหวังผู้นี้ทั้งสองมีสภาพเช่นน้ำกับไฟจึงค้านที่จะประกอบพิธีส่งมอบตามธรรมเนียม ซานต้ายังไม่กล่าววิพากษ์วิจารณ์จางกงจูหากกล่าวว่าการที่กำไรลดลงทุกปีหนึ่งนั้นค่าใช้จ่ายของโรงงานทั้งสามยิ่งมายิ่งมากผู้ควบคุมประจำโรงงานหยิบฉวยไปมากมายสองหลายปีนี้ช่องทางการจำหน่ายก็มีปัญหาโจรสลัดบนท้องทะเลเหิมเกริมเกินไป แม้ไม่กล้าบอกว่ามากมายแต่ในสิบส่วนต้องมีหนึ่งส่วนสองส่วนที่ล่มสลายทางท้องทะเล สาม เป็นปัญหาการจัดการส่งสินค้าไปยังแคว้นเป่ยฉีการจัดทำบัญชีสับสนไม่ทราบว่าตระกูลชุยขนของเถื่อนไปมากน้อยเท่าใด แต่เรื่องนี้ไม่มีผู้ใดกล้าตรวจสอบดีที่ใต้เท้าถีซือลงมือทำการตรวจสอบตระกูลชุยเพียงรายการนี้ก็ลดความเสียหายแก่ราชสำนักไม่น้อย ฟานเสียนรับฟังด้วยความสนใจแต่ในใจทราบดีว่าที่ว่าโจรสลัดเป็นปาหี่ที่ตระกูลหมิงปล้นชิงสินค้าตนเอง เห็นซานต้าคิดกล่าวแต่แล้วก้ำกลืนไว้จึงกล่าวยังมีสาเหตุใด ซานต้าฝืนยิ้มพลางกล่าวว่ายังมีค่าใช้จ่ายของสำนักตรวจสอบในหลายปีนี้เพิ่มอย่างรวดเร็วท่านก็ทราบว่าค่าใช้จ่ายของสำนักตรวจสอบล้วนหยิบฉวยจากท้องพระคลัง ระหว่างนี้ค่าใช้จ่ายในวังไม่เพิ่มขึ้นเท่าใดกลับเป็นสำนักตรวจสอบใช้จ่ายเพิ่มขึ้นบวกกับเหตุผลที่กล่าวมาหลายข้อต่อให้ท้องพระคลังสามารถทำกำไรมากกว่านี้เมื่อถูกทั้งสี่แห่งนี้ดูดซับไปจึงไม่มีสภาพเช่นกันก่อน ฟานเสียนสูดลมหายใจเข้าไปคำหนึ่ง คิดไม่ถึงว่าสำนักตรวจสอบของตนเองก็เป็นหนึ่งในปีศาจดูดเลือดของท้องพระคลัง จากนั้นครุ่นคิดเราศิษย์พี่ศิษย์น้องแห่งตึกที่สามเอาแต่ศึกษาค้นคว้าอาวุธทำลายล้างส่วนฝูงอีกาสังกัดตึกที่สองโบยบินหาข่าวย่อมต้องใช้เงินสนับสนุนทั้งไม่เอ่ยถึงตึกที่ห้ากับตึกที่หกไม่ได้สร้างสรรค์เอาแต่ทำลายล้างแน่นอนต่อให้ไม่นับตัวตึกเหล่านี้มันเคยแวะไปยังสวนอุทยานเฉินหลายครั้งเท่าขาเป๋นั้นเลี้ยงดูหญิงสาวมากมายใช้ชีวิตเลิศหรูกว่าฮ่องเต้เงินเหล่านี้ล้วนดึงจากท้องพระคลัง ฟานเสียนสั่นศีรษะกล่าวว่าเรื่องของสำนักอย่าได้เอ่ยถึงแล้วหากเปิดเผยออกไปรังแต่อับอายขายหน้ายังคงตรวจสอบเส้นทางอื่น ซานต้ากับซูหวนเม่าที่ยืนอยู่ด้านหลังของฟานเสียนหัวเราะออกมาคุณคิดว่าใต้เท้าถีซือช่างกล่าวตรงๆนัก ฟานเสียนจับจ้องมองตาซานต้ากล่าวว่าปัญหาช่องทางการจำหน่ายตลอดจนปัญหาโจรสลัดข้าพเจ้าจะจัดการเองข้าพเจ้าเพียงขบคิดไม่เข้าใจว่าผู้ควบคุมโรงงานทั้งสามไฉนมีปัญหาขุนนางเหล่านี้ต้องรั้งอยู่ในแดนเจนหนัน มีหนำซ้ำห้ามมิให้จากไป ถือว่าได้รับความยากลำบากราชสำนักตั้งเงินเดือนสูงให้กับพวกมันถือว่าสมควรอยู่ซานต้าไม่กล้าสบตาฟ้านเสียนหากก้มศีรษะกล่าวว่าโรงงานทั้งสามรับหน้าที่การผลิตให้กับท้องพระคลัง สินค้าทุกชิ้นล้วนผ่านมือพวกมันดังนั้นฟ่านเสียนแค่นหัวร่ออย่างเย็นชากล่าวว่าดังนั้นอะไรหรือว่าพวกมันกล้าใช้เป็นเครื่องมือข่มขู่ ซานต้าฝืนยิ้มพลางกล่าวว่าข่มขู่ย่อมไม่กล้าแต่ว่าราชสำนักควบคุมท้องพระคลังอย่างเข้มงวดขั้นตอนการผลิตส่วนผสมสูตรที่ใช้มีแต่ขุนนางระดับบนกลางและล่างสามลำดับชั้นที่ล่วงรู้สิ่งที่อยู่ในสมองของพวกมันเท่ากับเป็นเครื่องผลิตเงินของราชสำนัก ขอเพียงพวกมันใช้เล่ห์เหลี่ยมชั้นเชิงสักเล็กน้อยจะเป็นเหตุให้ผลผลิตของท้องพระคลังลดลงดังนั้นวันเวลาที่ผ่านมาพวกมันมีศักดิ์ฐานะพิเศษในท้องพระคลัง ราชสำนักก็ให้ความสำคัญแก่พวกมันถึงกับหลงลำพองอยู่บ้างฟานเสียนส่งเสียงดังอ้อหยีตารงคุณคิดว่าเราลูกมือที่ออกจากตระกูลเยี่ยตอนนี้กลายเป็นเจ้าหน้าที่เทคนิคที่ผูกขาดความร่ำรวยไว้แล้ว ฟานเสียนรู้สึกว่าเรื่องนี้เหลวไหลอยู่บ้างต้องหัวร่อพางกล่าวว่านี้มิใช่เรียกว่าข่มขู่ยังเรียกว่าอะไรจากนั้นกล่าวถามว่าตอนแรกจางกงจูรับมือกับพวกมันอย่างไร ซานต้าขบคิดแล้วกล่าวจางกงจูเพียงหวังว่าผลผลิตไม่ลดลง ส่วนข้อเรียกร้องของพวกมันจะตอบสนองอย่างเต็มที่มิหนำซ้ำยกตำแหน่งพวกมันสูงยิ่ง แน่นอนหากมีผู้ควบคุมไม่ประมาณตนจางกงจูก็มีวิธีการของนางเมื่อหกปีก่อนเคยฆ่าพวกควบคุมที่ก่อวอร์ดคาเดียวเจ็ดคน นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาขุนนางเหล่านั้นเรียนรู้การร่ำรวยอย่างเงียบๆถึงแม้ไม่แยแสเหยียบแรพวกเราที่อยู่ระดับล่าง แต่ยังไม่กล้าไม่คารวะต่อราชสำนัก ฟ้านเสียนแค้นหัวร่อกล่าวว่าหลงรำพองหรือเราขุนนางจะฟาดหวดผู้ที่อยู่ในตำแหน่งสูงลงมากิ้งกับพื้นมันเกิดความขุ่นข้องใจขึ้นมาจางมู่ของตนเองมิใช่ผู้บริหารที่ดีกลับปล่อยให้วิสาหกิจขนาดใหญ่แห่งหนึ่งมีสภาพเช่นนี้ มินาเราฮ่องเต้ทรงอวดควรบิดาก็ปวดเสียนเว้นก้าวที่คลังของประเทศว่างเปล่าสารต้าใจหายว่าคุณคิดว่าใต้เท้าถี่ซืออายุยังเยาว์หากเป็นเช่นขุนนางใหม่เข้ารับตำแหน่งไฟแรงโหมร่วงเกินผู้ควบคุมทั้งหลายก็ยากจะรักษาคุณภาพและปริมาณของสินค้าได้ สารต้าประสานมือกล่าวว่าใต้เท้าโปรดใคร่ครวญให้ดีมิสู้ใช้นโยบายระมุนละม่อมกันแล้วค่อยๆคิดอ่าน ฟ้านเสียนสั่นศีรษะกล่าวว่าไม่อาจค่อยๆคิดอ่านสิบวันให้หลังเราขุนนางต้องกลับเมืองซูโจไปเปิดประตูภายในสิบวันนี้หากไม่จัดการผู้คนที่ไม่ยอมรับนับถือในท้องพระคลังให้ราบคาบภายหน้าพวกท่านจะดูแลได้อย่างไร ข้าพเจ้าจึงไม่มีอารมณ์เดินทางไปกลับที่นี้ทุกวัน ซานต้ากล่าวเสียงระห้อยว่าเรื่องนี้ยากจัดการต่อให้ผู้ควบคุมเหล่านั้นเปลือกนอกยอมรับแต่พวกมันเล่นลูกไม้ในโรงงานถึงกับไม่ต้องเล่นลูกไม้ก็สามารถให้ผลผลิตของท้องพระคลังลดลง ต่อให้ตรวจสอบก็ไม่อาจตรวจสอบแน่ชัดสุดท้ายใต้เท้าต้องแบกรับภาระรับผิดชอบ ฟานเสียนชื่นชมต่อท่าทีที่บอกกล่าวอย่างตรงๆของคนผู้นี้ คนของสำนักตรวจสอบเข้มแข็งกว่าขุนนางเส้นทางเจนหนันไม่น้อย ยามนั้นโบกมือห้ามมิให้อีกฝ่ายเกลี้ยกล่อมทัดทานสืบไป จึงกล่าวไม่กลัวเมื่อฆ่าคนฆ่าสัตว์หรือต้องรับประทานสุกรติดขน ซานต้ากับซูหวนเม่างงงันวูบไม่ทราบว่าใต้เท้าถีซือเกิดความเชื่อมั่นจากที่ใด ผู้ควบคุมท้องพระคลังดูแลการผลิตคนของสำนักตรวจสอบหาสันทัดจัดเจนไม่ยามนั้นซูหวนเม่าฉุกใจคิดหวนนึกถึงท้องพระคลังความจริงเป็นของตระกูลเยี่ยตอนนี้ใต้เท้าถีซือเป็นทายาทตระกูลเยี่ยหรือว่าใต้เท้าถีซือมีหนทาง ฟ้านเสียนไม่ได้อธิบายอันใดเพียงให้พวกมันเตรียมการเปิดที่ทำการในวันพรุ่งนี้ส่วนตนเองไปยังตึกหลังรับประทานข้าวต้มโดยไม่รู้รสชาติของชามจากนั้นเชื้อเชิญไหถังร่วมเดินทางกับตนเองไปตรวจสอบโรงงานยามค่ำคืน เมื่อผู้ใต้บังคับบัญชาจัดเตรียมใบผ่านทางให้กับตนเองต่อให้ยามค่ำคืนไม่เปิดเผยศักดิ์ศรีสมควรไม่มีเรื่องราวใด มันที่ชักชวนไหถังร่วมทางกลับไม่ได้คิดขยายกิจการของท้องพระคลังไปยังแคว้นเป่ยฉีหากแต่ต้องการผู้คุมอันเข้มแข็งเช่นไหถังเสียงไก่ขันบอกอรุณท้องฟ้ารุ่งสางรำไร กำแพงหลังของที่ทำการกิจการขนส่งของท้องพระคลังปรากฏเงาคนถลันวูบ ฟ้านเสียนกับไหถังเสร็จการจากการเสี่ยงภัยตรวจโรงงานยามวิกาลกลับมายังห้องหนังสือ ฟ้านเสียนปั้นหน้าเคร่งเครียดขมวดคิ้วกล่าวว่านี่สมควรใช้คำว่าการจัดการละหลวมหาความสุขทุกค่ำคืนกำมัง ไหถังยังตกอยู่ในห้วงสถานสะเทือนคืนนี้นางติดตามฟ้านเสียนตรวจโรงงานใหญ่ทั้งสามรอบหนึ่ง ถึงแม้ไม่ได้เหยียบย่างเข้าโรงงานสัมภวุธแต่ยังถูกภาพที่เห็นสะกดจนตะลึงราน ที่แท้ผ้าฝ้ายถักทอเช่นนี้มิหนำซ้ำไม่ต้องใช้แรงมนุษย์หากแต่ใช้พลังงานน้ำแต่ว่าแม่น้ำไฉนเชื่อฟังคำสั่งถึงเพียงนี้ เมื่อนึกถึงที่พบเห็นในค่ำคืนนี้นางยิ่งบังเกิดความสะท้านสะเทือนต่อประมุขหญิงตระกูลเยี่ยซึ่งถูกลบเกลื่อนกับสายธารแห่งประวัติศาสตร์ สายตาที่มองดูฟ่านเสียนก็เพิ่มความร้อนแรงกว่าเดิม ฟ่านเสียนมิใช่บุตรชายของประมุขหญิงตระกูลเยี่ยหรอกหรือ ฟ่านเสียนไม่สะท้านสะเทือนเช่นนางแต่ความรู้สึกที่แปลกใหม่ค่อยลดลงถึงแม้ในใจยังปลาบปลื้มประโลมใจต่อมรดกตกทอดของมารดาแต่ท้องพระคลังของรัชชิ่งยังสู้วิสาหกิจขนาดย่อมเมื่อชาติปางก่อนของมันไม่ได้ ยังมีหากมิใช่ฮ่องเต้รัชชิ่งทรงพระปรีชาสามารถควบคุมผลผลิตทั้งหมดอย่างเข้มงวดเก่งว่าคงไม่มีมูลค่าเช่นกันก่อนแล้วถึงอย่างไรโรงงานนี้ยังไม่สามารถผลิตตู้เย็น ฟ่านเสียนไม่ถึงกับตื่นตระหนกอันใด ที่สร้างความตื่นตระหนกแก่มันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ผู้ควบคุมท้องพระคลังมีชีวิตความเป็นอยู่อย่างฟุ่งเฟื้อจริงๆหากนับเงินที่พวกมันกลืนกินลงไป สมควรเป็นจำนวนมากมายเพียงไหนส่วนเรื่องที่จางกงจูหวั่นวิตกฟ่านเสียนหาวิตกกังวลไม่วิทยาการเหล่านั้นไม่ลำบากยากเย็นเท่าใด เมื่อชาติปางก่อนมันแม้ไม่ได้ร่ำเรียนวิชาอันใดแต่ยังรู้จักเป่าแก้วประเด็นสำคัญคือผู้ใดให้ตนเองเป็นทายาทตระกูลเยี่ย ความรู้คือพลังความรู้คือกำลังวังชาความรู้คือเงิน วันแรกที่ฟ่านเสียนมาถึงท้องพระคลัง ก็เกิดความคิดใฝ่รู้อย่างรุนแรง